สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย มันขอดูพลังงาน affirmation ช่วงเวลานี้ชาวธาตุไฟกำลัง affirmation หรือ manifestation เรื่องของอะไรจ๊ะ มา Love and Relationship นะคะ Spiritual Development Work and Career แล้วก็ Health and Well-being อ่ะ เรามาดูกัน ความรัก โอ้ I express myself fully as an act of self-love นะคะ ช่วงเวลานี้รักตัวเอง เต็มที่เต็มพลังแล้วก็แสดงออกมาให้คนรอบข้างได้เห็นด้วยนะ ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการ self love เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจดีต่อตัวเรา แล้วก็มันทำให้สภาวะภายในของเราแบบเต็มอิ่มไปด้วยความรักด้วยค่ะ การให้ priority กับตัวเอง การให้ความสำคัญ คนที่เราต้องนึกถึงอันดับแรกเลยก็คือตัวเรา เราโอเคไหม เราแฮปปี้ไหมนะคะ มีพลังงาน spiritual development ด้วยนะ I am grateful for the support of divine masters and transcendent teacher who help me on my spiritual journey โอ้เป็นถึงเวลาที่คุณแบบยินดีมากสำหรับการที่แบบคุณได้รับการ support กับสิ่งต่างๆนะคะ ที่มันจะเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณตัวตน พัฒนาเป้าหมายของตัวคุณเองเนาะ เป็นช่วงเวลาที่หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นจริงๆนะคะ Work and career I follow my passion which leads to prosperity โอ้โห การงานที่มันมั่งคั่งมั่นคง หรือแบบว่ารู้สึกว่าคุณทำตาม passion ของคุณอะแล้วมันนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ดีนะ เออผมว่าดีเลย เราได้งานที่เรามี passion ด้วย หรือว่าเราทำตาม passion ของตัวเราเองในเรื่องของการงาน การพัฒนาหรืออะไรหลายอย่างมันทำให้นำพาไปสู่จุดที่เรารู้สึกว่ามันดีในอนาคตได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ I eat food that nourish my body and give me energy เพราะว่าคุณเลือกกินปะช่วงนี้เลือกกินมากขึ้น คือกินอะไรที่มันดีอะแล้วก็ให้พลังงานที่ดีนะคะเหมือนว่าคุณเลือกในสิ่งที่แบบเหมาะกับร่างกายเหมาะกับตัวตนของตัวเองด้วยนะในเวลานี้ จริงๆเป็นช่วงที่อาจจะหันกลับมาดูแลตัวเอง ให้ความรักกับตัวเอง ดูแลทั้งสุขภาพ การงานการใช้ชีวิตแล้วก็การพัฒนาจิตวิญญาณตัวตนต่างๆด้วยนะคะ ก็ให้มันปังไปทุกด้านเลยเนาะให้มันปังไปให้สุดเลย มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางพลังงานนะคะ มันจะเป็นไปในสเต็ปไหนอีกเนาะพลังงานเพิ่มเติม พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ในเวลานี้ มีภาพรวม King of Wands The Hierophant 10 เหรียญนะคะ 5 ดาบ Wheel Fortune จังหวะโอกาสโมเมนต์มาแล้วนะคะ แล้วก็มันมีการแบบเติมเต็มพลังงานความสุขให้มันเป็นความสบายใจมากขึ้นนะคะ มีการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา มีความรู้สึกว่าเราได้มี passion เราได้มีพลังงานที่มันก่อเกิดพลังงานดีๆ passion ทางความคิดทางความรู้สึก มันว่าคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่จะนำพาตัวเองให้ประสบความสำเร็จตัวตนของคุณอยู่ในจุดที่มีความรับผิดชอบกับอะไรหลายๆอย่าง หน้าที่การงาน มีการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา มีแนวทางของการอยากจะเติมเต็มความสุข ความแฮปปี้แบบในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็มีจังหวะทิศทางของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงของจังหวะโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หรือให้อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าวางใจกับความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ Hierophant ขึ้นมา ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ ให้พลังงานตัวเองไปในทิศทางที่ดีเนาะ มันเป็นจังหวะเป็นโมเมนต์ช่วงเวลาโอกาสที่กำลังจะแบบขยับเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนว่าช่วงนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วคุณมองหา โอกาสความรักที่ให้ความสบายใจอะให้ความรู้สึกว่าอยู่ในสภาวะการทิ้งตัวได้ รู้สึกแฮปปีรู้สึกมันเติมเต็ม มันมีความสุขอยู่ตรงนี้อะแล้วก็จังหวะของการเปลี่ยนแปลงก็มาแล้วด้วย ถ้าปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังอยู่ตรงนี้นะคะมนว่ามันจะเป็นเวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ปล่อยวางอะไรต่างๆได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ปล่อยวางกับสถานการณ์ ปล่อยวางใจต่างๆด้วยค่ะ อ่ะโอเค เราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะคะ The High Priestess นะคะ Justice 8 เหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วย พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟในเวลานี้มันว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะ มีพลังงานของสเต็ปการไปต่อ การโฟกัสกับเรื่องที่เราให้ความสนใจนะคะ มีเรื่องของความแฟร์ ความยุติธรรม เรื่องของแรงดึงดูดอะไรต่างๆที่จะก่อเกิดขึ้นด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานพลังใจเนาะทุกคนมีโอกาสในการได้เริ่มต้นค่ะ ในเรื่องราวพลังงานความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็โอกาสของความแฟร์ความยุติธรรมต่างๆด้วยนะ มนขอดูหน่อยว่าหลังจากนี้เนาะพลังงานอะไรนะคะ ที่คุณกำลังจะได้เจอเนาะแล้วก็มนขอดูหน่อยว่าคนรอบข้างเขามองคุณเป็นคนยังไง แต่ว่าถ้าภาพรวมพลังงานตัวตนของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีความแฟร์มีเหตุมีผล มีความยุติธรรมให้กับตัวเอง มีเสน่ห์ด้วยนะ ช่วงเวลานี้อาจจะอยู่ในโหมดของพลังงานที่แบบดูน่าค้นหา ดูน่าสนใจ มีโอกาสการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อ่ะ เราขอดูหน่อยพลังงานเป็นไงอีก 9ไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ 7ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ แล้วก็ The Hermit จริงๆ ภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมามันคือความนิ่งเนาะ โอกาสในการเริ่มต้น มุมมอง แล้วก็ทิศทางในการจะใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไป มีพลังงานความสุข มีพลังงานความแบบแฮปปี้เกิดขึ้น เป็นการส่องดูทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ภาพรวมมันมีการส่อง มีการประเมินมันว่าคนอื่นน่ะเขาติดตามดูชีวิตคุณอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ติดตามหรอก มันว่าติดตามแล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นเนาะกับบางสิ่งบางอย่าง มีพลังงานที่เป็นทิศทางของการแบบเป็นตัวตนของตัวเอง มีพลังงานที่เป็นความสุข คืออาจจะมีครอบครัว มีความพร้อมในด้านของพลังงานความสุข ความผูกพัน ความ happiness หรือคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นน่ะ ใครอยู่ใกล้เขาก็จะรู้สึกได้ถึงพลังงานความอบอุ่นนั้นๆนะคะ เหมือนกับอยู่ใกล้กับคนที่เขามีความแบบเป็นเต้าไมโครเวฟอะไรแบบเนี้ย Seven of Wands 7ไม้เท้าขึ้นมา มีเรื่องราวของ Page of Coins ด้วยโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ เขาอาจจะเห็นว่าคุณอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจการงานอะไรบางอย่างอยู่ด้วยหรือเปล่า ในช่วงเวลานี้นะ หรือว่ามีทิศทางในการเริ่มต้นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์บางอย่างก็ได้ ทิศทางตรงนี้มนมองว่าแบบ มีพลังงานมีพลังใจที่มันจะ เหมือนอยู่ในจุดที่คุณได้แบบ ใช้เวลาตัวตนอยู่กับตัวเอง ซึ่งบางคนคนอื่นก็อาจจะมองว่าเฮ้ยคุณดูเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวในแบบที่เป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนกันนะ มีพลังงานในรูปแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้เลย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ชาวธาตุไฟเหมือนกับว่าบางที คนอื่นก็เข้าถึงความเป็นตัวคุณ หรือว่าเข้าถึงความแบบ มีโลกส่วนตัวของคุณได้ยากเหมือนกันน่ะ ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะ คือถ้าคนภายนอกมองก็จะรู้สึกว่า คนนี้เขาดูมีพลังงานความสุข ดูเป็นคนที่ เขาก็จับตามองอะ แล้วก็เห็นว่าคุณเป็นคนมีความพยายามในตอนนี้อยู่ในจุดของการเริ่มต้นการงานที่ต่อยอดไปในเรื่องของ ความมั่งคั่งมั่นคงต่างๆนะคะ ประมาณนี้ ขอดูหน่อยถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาคิดหรือรู้สึกยังไง กับชาวธาตุไฟบ้าง มีพลังงานหนึ่งดาบนะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้า แปดถ้วย Judgment แปดไม้เท้าขึ้นมา มันว่ามันเป็นเรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของการฟื้นฟู การ healing ความรู้สึกนะคะ การที่จะมีการสื่อสาร การส่งข้อความ การมี passion หรือการแบบมีจุดต่างๆที่เรารู้สึกว่าเรารอคอยเนาะ มันจะมีการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้น มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ มีพลังงานของการที่แบบบางทีเราเดินหันออกจากเรื่องราวความสัมพันธ์ หรือการฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจ พลังงานความรู้สึก การที่มนมองว่าในช่วงนี้คนถ้าเขาจะเข้ามาเขารู้สึกว่าเขาได้เดินออกจากสถานการณ์บางอย่างแล้ว รู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานที่เป็นคนที่ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ดูเป็นคนที่มีเหตุผล ดูเป็นคนที่เขาอยากสื่อสารนะคะ สิ่งต่างๆด้วย แล้วก็มนว่าเดี๋ยวคงได้มีการได้รับข้อความ ได้รับการติดต่อผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งมา แล้วก็โอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น พอหนึ่งดาบขึ้นมามันมองว่ามันเป็นพลังงานที่มีความชัดเจนเนาะในสิ่งที่มันจะก่อเกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพรวมพลังงานของการสื่อสารในแนวทางต่างๆด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้นะมันว่ามันมีข้อความที่แบบจะปรากฏขึ้น แล้วก็มีทิศทางแนวทางในแง่มุมของความรู้สึกความสัมพันธ์ ที่มันมองว่าคุณดูเป็นคนที่น่าที่จะพูดคุย น่าที่จะสื่อสาร เขาดูคุณเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็มีความชัดเจนกับตัวเองในการจัดการชีวิตแก้ไขปัญหา มีโอกาสในการที่อยากจะเริ่มต้นด้วย อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มนขอดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มต่อจากนี้นะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ตัวคุณถ้าเขาเข้ามาเนี่ย ตัวคุณจะคิดหรือว่ารู้สึกยังไงเนาะมี Justice นะคะ สี่เหรียญจ้า The Hangman คุณจะคิดหรือรู้สึกยังไงคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จริงๆมันว่าคุณก็อยากสื่อสาร คุณก็รับรู้ได้ว่าการสื่อสารมานั้นนะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวดีๆนะคะ คิดว่าคุณก็เปิดใจในการสื่อสารแหละ มันจะมีบรรยากาศความน่ารักในความสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่ตัวคุณรู้สึกว่ามันดูค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับเราอาจจะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวก็ได้ ขอช่วงเวลาให้ได้คิดทบทวนให้ได้ตัดสินใจนะคะ พลังงานสี่เหรียญนะมนว่าเหมือนคุณพยายามคิดไตร่ตรองกับ รูปแบบความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วยความรอบคอบที่สุด ด้วยความรอบคอบที่สุด แล้วก็ให้พลังงานใน way ที่รู้สึกว่า มีความแฟร์ มีความยุติธรรมเกิดขึ้น เป็นพลังงานแนวโน้มตรงนี้นะคะ ที่มันแบบจะก่อเกิดขึ้นนะ พลังงานพลังใจเนาะ ทีเนี้ยมนคิดว่าก็ได้สื่อสาร แต่ว่าลักษณะการดำเนินไปใช้เหตุและผล แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปมากๆเลยด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูซิพลังงานเป็นยังไงอีกคะ The Magician นะคะ Knight of Wands สี่ดาบ แปดดาบ แล้วก็ The High Priestess นะคะ ภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนมองว่าเป็นรูปแบบของการที่จะได้มีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้น มีในเรื่องของการสร้างเงื่อนไขบางอย่างเนาะ ฉะนั้นมันเหมือนกับเรามีกำแพงทางความรู้สึกอะ บางสิ่งบางอย่างเราต้องก้าวข้ามผ่านกำแพงหรือว่าสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกตรงนี้ไปให้ได้นะคะ พลังงานที่ก่อเกิดขึ้นมามันจะเป็นพลังงานพลังใจในรูปแบบของการ healing การเยียวยา สเต็ปของความแข็งแรงแข็งแกร่งของตัวเราเองด้วย แล้วก็มีไพ่อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนาะ เป็นเหมือนกับ passion เป็นเหมือนกับแนวทางในการที่จะได้ไปต่อหรือว่าแรงดึงดูดอะไรต่างๆที่มันจะก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูกันหน่อยว่าทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ มันจะไปใน way ไหนนะคะ แต่คือมนว่ามันมีแรงดึงดูดแหละ แล้วก็มันมีโอกาสในการที่จะได้ปรับตัว มี passion แต่ว่าดูความสัมพันธ์มันดูมีความนิ่ง มีการเบรก มีการพัก แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เห็นถึง commitment ที่มันแน่นอนขนาดนั้น เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะตัวคุณหรือตัวเขาหรือยังไงจ๊ะ เพราะมันเป็นการเริ่มต้น มันจะต้อง ending กับปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันค้างในความรู้สึก โอ้ แล้วต่างคนก็น่าจะมีโอกาสทางเลือกทางความรักที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือก แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวตนค่อนข้างเยอะ อาจจะได้ดึงดูด choice ตัวเลือกเข้ามาแบบเยอะมากๆ มีพลังงานของแบบทางเลือกที่ปรากฏขึ้น เป้าหมายปลายทางที่ปรากฏขึ้นเนาะ ประมาณนี้ มันมีอะไรที่รู้สึกว่ายังมีหนทางอีกมากมายอะ ฉะนั้นก็อาจจะเปิดโอกาสในการเรียนรู้เริ่มต้นแหละ แต่ว่าขอเวลาในการได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ เหมือนกับว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีเนาะ ขอดูคำแนะนำหน่อยสิจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไร ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูบ้างคะ Crystal Card มาเลยจ้า ขอแบบเข้มๆสักใบ Intuition นะคะ ตามสัญชาตญาณความรู้สึก Security นะคะ เหมือนสร้างพลังงานความมั่นคงทางความรู้สึกให้ตัวเองด้วย แล้วก็ connect เชื่อมต่อเนาะกับสิ่งต่างๆ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำตามสัญชาตญาณความรู้สึก เดี๋ยวอะไรมันก็จะมีสายที่บอกคุณได้เองแหละว่ามันจะผลักดันคุณไปในทิศทางไหนนะคะ สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยนะ เราขอดูหน่อยสิว่าพลังงานพลังใจต่อจากนี้นะ มันจะเป็นยังไง Oracle Card ให้กับชาวธาตุไฟหน่อยจ้า มันยังไม่จบนะ สู้ค่ะ ลุยค่ะ ทางเดินเป้าหมายที่คุณวางไว้เนาะ มันเห็นว่าคุณมีเงื่อนไข มีข้อจำกัดอะไรเยอะ เวลาที่เปิดมาอาจจะเกณฑ์ในการคัดเลือกใคร คัดเลือกคน แต่ว่าอย่างหนึ่งนะ อยากให้เชื่อมั่นว่าคุณดีพอนะ อย่าสงสัยในตัวเองว่าตัวเราไม่ดีพอหรือเปล่า คุณดีพอค่ะ คุณดีพอที่จะมีคนรัก มีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ เดินหน้าต่อลุยกับเป้าหมายเลยจ้ะ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ